โอ้โหท่าสวยเหลือเกิน ท่าสวยทั้งคู่ครับ ท่านี้เป็นท่ามาตรฐานที่เรา เจอกันบ่อยๆ นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน ชมปฏิบัติการของ ทีมงานวินซิ่งสลิงทองคำ รถวินจากรัตนบุรีสุรินทร์ครับ ทีมงานช่างอุ้ย 0878749987 ภารกิจการกู้รถเกี่ยวข้าวติดลมอีกแล้วครับท่าน พิกัดวันนี้ บ้านโชคใต้ บ้านโชคใต้ตำบลอู่โลกอำเภอลำดวนสุรินทร์ ดึงหรือยังนี่ช่างอุ้ย
ยัง กำลัง
มันอยู่ท่านี้เลยป่ะ
อยู่ท่านี้เลย
อ๋อ
แมคโครมาดึงแล้วไม่ขึ้น
แมคโครมาดึงแล้ว
แมคโครมาดึงไม่เละหมดเลยล้มต้นไม้ลงสองสามต้นเลย
โอ้แล้วแมคโครติดไหม
เ
เกือบ โอ้ถ้าติดอีกเสร็จช่างอุ้ยอีก นี่จะเอาแล้วป่ะ เอาเตรียมตัวแล้วครับ ทีมงานโชคดีกำพลครับ ศักดิ์พัฒนา KM 55ทีมงานจากจังหวัดพิจิตรครับ นาปีฤดูกาล 2566 เอาดึง
รวดเร็วว่องไว
โอ้โหเทคเดียวผ่านเลยครับ นี่ร่องรอย
ฮะ ไม่ได้มึงไปหาที่แห้งเลี้ยวก่อนดิ เลี้ยวมึงเปิดหน้าไปแล้วอ่ะมึงจะมาเลี้ยวไหมเรา
ติดกี่หลุมแล้วตาแก
ครับ
ติดกี่หลุมแล้ว หลุมเดียว
หลุมแรก
ขอให้เป็นหลุมสุดท้ายนะ
ไม่เคยติดค้างคืนอย่างเงี้ย
จมนานหรือยังนี่
5 โมงเช้า
5 โมงเช้าของเมื่อวาน
วาน
โอ
ขึ้ นเอา5 โมงเย็น
ขึ้น5 โมงเย็นก็
5 โมงครึ่ง
1 วันพอดี โอ้วันกว่าวันกว่า ก่อนถึงมือรถวินเนี่ยดูร่องรอยทำไมมันเละอย่างนี้เท่าแก แมคโครมาดึงแต่ไม่ขึ้นใช่ไหม ดูร่องรอยครับ ร่องรอยแมคโครนี้คงจะดุเดือดมากเลยนะเนี่ย แมคโครเอาไม่ขึ้น ก็เสร็จช่างอุ้ยอีกแล้วครับ ขยับออกไปอีก แต่ถอดสลิงแล้ว อ้าวน่าจะถอนกำลังรถวินออกก่อนหรือเปล่า คราวนี้ หาวิธีการน่าจะวิ่งพรวดออกไปเลยครับ
โดนอะไรเบ้ ชิดขวาเลยชิดขวาแล้วก็หมุน
เสียบีคนขับ นะครับ นี่นาลอกนาอะไรหรือเปล่าตะแก นาปกติหรือเปล่า อ๋อไม่เคยเกี่ยว โอ้นาไม่เคยเกี่ยวด้วยนะครับ แต่เท่าที่ดูเราก็ไม่รู้ว่ามัน นาโหลมนาลอกขุด จอมปลวกหรือว่าหลุมต้นไม้หรือเปล่า เทคเดียวผ่านครับ เจ้าขวัญใจสะใภ้ชาวนา วินซิ่งสลิงทองคำจากรัตนบุรีสุรินทร์ ฤดูกาล 2566 นี่ มาที่บ้านโชคใต้นี่รอบที่2ครับ ศักดิ์พัฒนาทั้งคู่เอ้าขาออกครับ จวดเลยลูกพี่ ไปแล้ว ไม่น่ากลัวแล้วครับฝั่งโน้น เพราะว่าพี่แกเกี่ยวจนหมดแล้ว อ้าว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  ยังพูดอยู่เลยว่าไม่น่ากลัว ปลอดภัยครับ ไปแล้ว
แม่แล้วว่าเราสิเป็นลาวแล้ว
ยังเกาะ
ถามเขาแก้ว่ะ
ว่ายังเกาะ
แหมเมื่อเช้าไม่โทรมาแต่แค่เขาไม่มีรถมาไม่มีรับ
อะไรนะ
เช้า ไม่มีเทรลเลอร์มาส่งไม่โทรมาตั้งแต่เช้า
อ๋อ
ตอนนั้นเพิ่นก็ว่าสิมาส่ง
เก็บสลิงครับเก็บอุปกรณ์เก็บเครื่องไม้เครื่องมือ ในส่วนของรถวินฝั่งนี้ สี่ขุนพล ชุดเดิมนะนำทีมโดยช่างอุ้ย ช่างหมิงช่างตาแล้วก็ช่างตั้ม นี่ครับหลุมนี้ ก็ถือว่า น่าจะจมหนักอยู่นะครับ เท่าที่ดูนี่น่าจะมิด มิดทั้งตัวหรือเปล่านะช่วงล่างนี่หายหมดเลยแน่นอน ดินดูดด้วยทำให้ รถแมคโครนะครับที่เข้ามา ทำภารกิจก่อนรถวินเนี่ย เอาไม่ขึ้นครับ ดูร่องรอยแล้วนี่ รถแมคโครน่าจะ มีหวาดเสียวแล้วครับ เสียดายเราไม่ได้มาดู มาช่วงเวลา ที่ รถวินนะครับ เขาทำปฏิบัติการ ภารกิจจบสิ้นครับเป็นกำลังใจครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ